สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจในติ k ตอกกันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า k m mkt h หรือกดพาลิง์จากด้านล่างกันมาได้เลยในตัวเว็บ m k m mkt h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ k e m k t h นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มกาดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่นะ้าสมัครแล้วนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลและชื่อจริงนามสกุจลจีนและผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินเคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกลับไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะมีทั้ง YouTube t i k t o k i n s t a g กร m นะคะทว i t t e r นะคะและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะกดไปที่ tiktok เลยค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นบริการที่รวดเร็วที่สุดนะตอนนี้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการที่รวดเร็วที่สุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มวิวเพิ่มยอดไลค์เพิ่มแชร์นะคะเพิ่มติดตามพอเลือกเป็นเพิ่มไลค์นะคะก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะพอเลือกเป็นเลขบริการห้าศนะคะ ในคำอธิไปตรงนี้เพื่อเพื่อนสามารถอ่านใน้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของเรื่องของเ,เพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะคุณภาพความเร็วที่อยู่ันตรงนี้เลยนะคะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยนะคะจากโพสที่ต้องการจะใช้บริการค่ะเราเลือกเป็นโพสแรกนี้แล้วกันนะคะกดกขนไปด้านในได้เลยยอดเดินอยู่ที่ห้าสิบนะคะคัดลอกลิงก์และนําไปวางกันได้เลยนะคะ จำเนินขั้นต่ำอยู่ที่10นะคะใส่กันไปสักที่ส0ค่ะในราคาไม่ถึง1บาทเลยถูกมา,มากๆเลยนะคะกดส่งกันไปได้เลยระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะสามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ได้เลยเผเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาตัวเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ส่งให้เอดมีินตรวจสอบันได้ตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะสถานะตอนนี้เราระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งน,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 นะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR วอารโค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR วโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอิ้อนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอางเปากันนะคะตัวอ่งเปลวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันนี่วัลเลตนะคะตัวนี้ ย้ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะค่ะเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ัวนิกก็สามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5เปอร์เซนตกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะเา่เพื่อนท่านใดนนะะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะน้ำเลขออเดอร์มาวางกระถุงได้เลยค่ะปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากคพณท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้นานี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ,คะ,คะ,คะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเรือรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดหัวใจยอดถูกใจ Tik Tok ก,ก,ก,ก็ขึ้นกันมาแล้วหากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์เพ่เอ็มพีทีกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยเว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันด้นในเลยค่ะ การใช้งานกันง่ายๆนะคะเพียงคัดลอกลิงโพที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันง่ายๆแล้วนะคะราคาก็ถูกมากๆเลยเดี๋ยวะขึ้นไวมากๆด้วยลองเลือกไปดูรายละเอียด้า,ากันก่อนได้นะคะ